ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีบึงเก่าอยู่กลางป่าทึบ ชาวบ้านเล่าว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ลอยมาตามสายลม ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะเชื่อกันว่าที่นั่นมีวิญญาณหญิงสาวเฝ้าบึงอยู่ หลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวชื่อแสงดาว สวยงามและจิตใจดี เธอมั่นหมายกับชายหนุ่มในหมู่บ้าน แต่ไม่นานชายคนนั้นก็หลงรักหญิงอื่น แสงดาวเสียใจอย่างหนัก คืนหนึ่ง เธอเดินไปที่บึงและหายไป ไม่เคยมีใครพบร่างของเธออีกเลย คืนหนึ่ง นัด เด็กหนุ่มในหมู่บ้านผู้ไม่เชื่อเรื่องผี ตัดสินใจจะพิสูจน์ เขาแบกไฟฉายและเดินลัดป่าไปยังบึง เสียงแมลงร้องดังระงม ลมพัดเย็นจนขนลุก เมื่อถึงบึง เขามองเห็นเงาจันทร์สะท้อนผิวน้ำ เงียบสงัด จู่ๆ เสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังขึ้นจากอีกฝั่ง นัดยกไฟฉายส่องไป เห็นหญิงสาวในชุดขาวผมยาวปิดหน้า กำลังนั่งก้มอยู่ข้างน้ำ พี่ มาหาฉันเหรอ เสียงเธอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลริน นัดพูดติดขัด คุณเป็นใคร หญิงสาวค่อยๆ เงยหน้า ดวงตาว่างเปล่า ซีดขาวเหมือนกระดาษ อยู่กับฉัน ตลอดไปนะ ทันใดนั้น ลมแรงพัดจนไฟฉายดับ ความมืดปกคลุมรอบตัว เสียงน้ำสาดกระเซ็นเหมือนมีบางสิ่งโผล่ขึ้นมา นัดพยายามวิ่งหนี แต่ขากลับรู้สึกเหมือนถูกดึงไว้จากด้านหลัง เขาเหลียวมอง เห็นมือซีดขาวโผล่จากผิวน้ำ คว้าแขนเขาไว้ นัดดิ้นสุดแรงจนหลุดออกมา วิ่งจนถึงหมู่บ้านหอบแหกแหก พอเล่าให้คนแก่ฟัง เขาเพียงพูดสั้นๆ ว่า บึงนั้น อย่าไปอีก ทุกวันนี้ ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงร้องไห้ในคืนจันทร์เต็มดวง และมีเงาผู้หญิงนั่งริมบึง เหมือนรอใครสักคนกลับมา